ตลาดหน้าหนาวก็ใกล้ที่จะเปิดแล้วนะครับนะก็มกราคมนี้นะครับแต่จริงๆก็ไม่ถึงใกล้มากหรอกนะแต่ว่าก็มีอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวซื้อขายกันหน่อยดีกว่านะครับเห็นหลายคนอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่เมื่อไหร่อาร์เซนอลจะซื้อกองหน้ามาเติมมั่งอาร์เซนอลจะซื้อตัวรุกมาเสริมทีมบ้างนะครับมาคลิปนี้ครับมาชวนอัปเดตข่าวของอาร์เซนอลในการเสริมเกมรุกกันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ แล้วก็คลิปนี้ครับ อยากชวนแฟนอาร์เซนอลนะครับ มาอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าเฮ้ย ไอเรื่องการซื้อขายขายของอาร์เซนอลในช่วงมกราคมนี้เนี่ยนะครับ มีตัวไหนที่เขาอาจจะซื้อกันบ้าง หรือว่ามีใครที่ดูแล้วมีภาษีเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างสนนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ จะได้ไปทำความรู้จักกันไว้ก่อนนะฮะ เผื่อจะได้เอ้ยมันจะต้องมาเป็นนักเตะอาร์เซนอลเราจะต้องไปเชียร์เขาเนี่ยนะครับ จะได้ดูว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเชียร์ใครหรืออย่างไรก็ตามนะฮะ เราไม่ใช่คนจ่ายตังค์นะฮะ แล้วเราก็ไม่ใช่เป็นคนเซ็นด้วยนะครับ ก็เขาเป็นคนเซ็น มิเกล อาร์เตต้านู่น เอดูนู่น แล้วก็ทีมงานต่าง ๆ นานานู่น เพราะฉะนั้นพวกเราเชียร์ไปฮะ แล้วก็เราก็ไปดูข้อมูลนะครับ ประกอบการเชียร์บอลของพวกเราให้มันมีความสุขนั่นเองนะครับอ่ะว่าแล้วครับแนวรุกมีใครอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมเล่ารวดเดียวเลยนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่ามีใครบ้างเนี่ยฝากทุกท่านกดติดตามพวกเราคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็พูดคุยกับพวกเราได้เลยนะ คิดว่ามีกองหน้าคนนั้นคนนี้ปีกคนนี้คนนั้นมิดฟิลด์ตัวรุกนู่นนั่นนี่คนไหนน่าสนใจอีกก็ลองคอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเอง พร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีแผนในการที่จะเติมกองหน้าเนี่ยอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ คนที่เรียกว่ามีข่าวอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีภาษีที่ค่อนข้าง ชัดเจนที่สุดนั่นก็คืออีวานโตนี่นะครับ อีวานโตนี่เนี่ยนะครับของเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยโดนโทษแบนนะครับ <laughs> ก็ทะลึ่งไป เฮ้ยพูดแล้วก็น่าเบิร์ดกระโหลกนะเป็นทะลึ่งไป เรื่องมีเอี่ยวเรื่องการพนันต่างๆ นานานะครับแต่ว่าโอเคละเรื่องคดีความของเขาเราไม่ว่าแล้วก็แล้วกัน แต่ว่าเขาโดนแบนไปครับน่าจะกลับมาปีหน้าเลยนะครับซึ่งก็จะสอดรับกับช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับถ้าซื้อมาเนี่ยก็อาจจะรอนิดหน่อยก็ใช้งานได้เลยในช่วงปลายฤดูกาลอะไรแบบนี้นะครับทีนี้นะฮะก็ยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลนะกับอีวานโทนี่นะครับก็ ต้องบอกแบบนี้ว่าอายุอีวานโทนี่เนี่ยไม่น้อยแล้วนะครับ27 ปีนะครับซึ่งถ้ามาก็อาจจะเป็น 28 ไปแล้วอะไรแบบนี้แต่ถามว่ามาแล้วใช้งานได้เลยไหมคำตอบคือใช่นะครับในมุมมองผมนะก็เล่นใน premiere league อยู่แล้วรู้จักมันดีอยู่แล้วแล้วก็มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วนะครับมีฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีส่วนร่วมไปถึง 24 ประตูนะครับโดยทำเองได้ 20 ประตูแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ 4 ประตูกองหน้าแบบนี้แหละที่เราต้องการนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเกบรีเอลเชซุสไม่เก่งนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเชซุสเนี่ยมีทั้งอาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็เชซุสเนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมได้ดีมากๆแต่ว่าทำประตูแบบด้วยตัวเองเนี่ยยังไม่สูงมากเท่าที่ควรในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่ากาเบรียลเชซุสเนี่ยเรียกว่า ก็เป็นกำลังหลักได้เลยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอาจจะยังขาดเรื่องจำนวนประตูไปหน่อยแต่ว่าถ้าได้อีวานโตนี่มาเนี่ยมาเสริมในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าน่าทำให้จำนวนประตูของอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าเอาละนะครับอันนี้มันเป็นแผนที่เรารู้อยู่แล้วนะครับผมไม่ได้อยากจะมาอัปเดตเรื่องนี้เป็นหลักนะครับอาจจะตัวอื่นๆ choice อื่นๆนะครับ choice อื่นๆที่ผมเคยเล่าไปแล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีทางด้านของซานดิเอโก คิมิเนสนะครับของเฟเยนูร์ดอันนี้อายุ 22 ปีนะครับก็เรียกว่าเป็นดาวรุ่งที่พุ่งมารวมไปถึงเบนจามินเซสโกนะครับของอาเบไลป์ซิกนะครับอันนี้ก็แค่ 20 ปีเท่านั้นเองนะครับทั้งสองคนนี้เคยเล่าไปแล้วไม่เล่าซ้ำละครับผมทุกคนอาจจะลองไปหาข้อมูลดูกันเพิ่มเติมก็ได้หรือไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็น 2 คนที่น่าสนใจนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะมาสื่อสารมาเล่าเพิ่มเติมในวันนี้คือตัวเลือกอื่นๆครับของอาร์เซนอลในการที่จะเติมเกมรุกครับ มาดูกันหน่อยครับว่ามีใครบ้างครับไม่ใช่กองหน้าครับเป็นปีกนะฮะเป็นมิดฟิลด์อะไรแบบนี้นะครับที่จะมาเติมเกมรุกให้กับอาร์เซนอลคนแรกครับที่มีข่าวกับเรานะครับ ก็คือทางด้านของฟลอเรียนเวิร์สครับปีกของไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับซึ่งสถานการณ์ของนักเตะรายนี้เนี่ยต้องบอกว่านอกจากอาร์เซนอลแล้วนะครับก็มีท็อตแนมฮอสเปอร์ครับนะที่ให้ความสนใจนะครับฟลอเรียนเวิร์สเนี่ยด้วยเหมือนกันนะครับเขาสามารถเล่นได้ในตำแหน่งปีกนะครับแล้วก็พวกเกมรุกตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยสามารถเล่นได้ด้วยนะครับก็เป็นการแย่งตัวกันระหว่าง ทีมจากลอนดอนเหนือทั้งคู่นะอาร์เซนอลกับสเปอร์นะครับอายุแค่ 20 ปีเท่านั้นนะครับเป็น playmaker นะครับของไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับก็ในช่วงตลาดมกราคมนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาอาจย้ายหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจแต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับคือถ้าอาจจะไม่ได้มกรานี้ก็อาจจะไปได้ซัมเมอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะส่วนผลงานล่าสุดนะครับลงเล่นในสนามไปทั้งหมด 13 เกมนะครับสามารถทำไปแล้ว 5 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ โคตรหล่อ เห็นแล้วอยากได้เลยโหดูสถิติแล้วกูอยากได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคุณเวิร์สเนี่ยนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ เล่นร่วมกับทางด้านของไอเนี่ยกรานิตชาก้าที่ย้ายไปเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็หวังว่ามาเฟียสวิตจะไปช่วยกล่อมหน่อยว่าเฮ้ยมาเล่นอาร์เซนอลดีนะเว้ยนะครับจะได้มีอีกหนึ่งตัวเลือกในเกมรุกของอาร์เซนอลนะโหแล้วอายุดีมากเลย20 ผลงานได้ขนาดนี้ผมว่าน่าสนใจแต่ว่าสเปอร์เองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ กำลังสร้างทีมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็โค้ชอย่างคุณอังเก้เนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงต้นซีซั่นนี้นะครับ ก็ต้องแย่งกันหน่อยละนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยก็อยากได้เหมือนคนมา rotation บ้างอ่ะเพราะต้องยอมรับว่าพอไม่มีมาร์ตินเอเดกาแล้วเนี่ยโหไอ้มิดฟิลด์ตัวรุกที่มันมีก็ค่อนข้างที่จะหารังสรรค์เกมรุกเหมือนโอเดกาแทบจะไม่ได้เลยนะครับบางคนก็เจ็บออร์แดนอย่างสมิธโลอย่างเงี้ยนะครับก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลานะครับไอ้ฟาบิโอเวียร่าก็3วันดี4วันไข้นะครับวันไหนเล่นดีก็ดีดีนะครับวันไหนเล่นไม่ดีก็เรียกว่าอยู่ๆก็ไปทำใบแดงเทเลอร์เทล่าอะไรก็มีคายฮาแว็กซ์เองก็เช่นกันยังหาเกมที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมึงคือร่างทองของมึงเนี่ยยังหาไม่เจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นการหาแนวรุกหา playmaker คนที่จะมาเสริมให้อาร์เซนอลมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับสนนค่าตัวของฟลอเรนเวิร์สเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ80ล้านปอนด์โหดูเห็นค่าตัวแล้ว เฮ้ยมึงต้องเก่งมากเลยนะอายุ20แล้วจ่าย80ล้านปอนด์ได้เนี่ยนะครับโอ้โห ก็ว่ากันก็แล้วกันนะเดี๋ยวนี้เอามาเป็นข่าวให้รู้จักก่อนก็แล้วกันจะซื้อจริงไม่จริงก็เดี๋ยวว่ากันก็แล้วกันนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงอ่ะไปดูคนอื่นต่อดีกว่านะครับคนนี้น่าสนใจครับเพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนของเราครับนั่นก็คือมิซูโน่นั่นเองนะฮะ <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะขอบคุณมิซูโน่ด้วยนะครับสิ้นสุดการรอคอยถึงเวลาปลดปล่อย Release Color Pack ครับปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณและความหลงไหลที่มีต่อฟุตบอลในตัวคุณครับกับสตั๊ดหลากหลายรุ่นนะครับโมเรเลียนีโอนะครับนีโอเบต้านะครับอัลฟานะครับโอ้แล้วก็อีกหลากหลายรุ่นเลยนะครับวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยไปลองใส่กันได้ที่ Mizuno Flagship Store นะครับหรือว่าจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.mizuno.com นะครับทีมชาติไทยใส่กันเพียบนะครับแล้วก็รวมไปถึงนักเตะอาชีพอีกหลายคนเลยนะครับนะผมเองก็ใส่นะชอบมากด้วยนะครับมาดูคนอีกคนหนึ่งนะครับแนวรุกที่มีข่าวกับอาร์เซนอลในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือจูเลียนบรันต์ครับโอ้โหชื่อนี้ได้ยินมานานมากแล้ว <laughs> วนๆเวียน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 วนๆไม่ได้มาสักทีนะครับจูเลียนบรันต์ครับนักเตะที่ต้องบอกว่ามีข่าวกับอาร์เซนอลครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการที่จะยื่นข้อเสนอซื้อตัวนะครับจูเลียนบรันต์นะครับ นักเตะสารพัดประโยชน์ของบูรุเซียดอร์ทมุนด์ครับมาในช่วง มกราหรืออาจจะเป็นซัมเมอร์นี้เลยนะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะ หลังจากที่ซีซั่นนี้เนี่ย ตัวบรันต์เนี่ยก็สามารถที่จะแสดงผลงานได้อย่างดีนะครับลงเล่นมา 12 เกมเนี่ยยิงไปแล้ว 5 ประตูนะครับทำให้อาร์เซนอลมิเกลอาร์เตต้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะสนใจนะครับอยากจะให้มา support นะบูกโยซาก้ากาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับเพราะว่า 2 คนนี้เนี่ยถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายเนี่ยต้องลงเล่นสม่ำเสมอเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะมันยังหาคนที่จะมาสลับสับเปลี่ยนแล้ววางใจเชื่อใจได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยมีนะครับมีอะที่เห็นโดดเด่นมาคนนี้ก็คือเลโนทอสซาเนี่ยก็ถือว่าแทนที่แนวรุกได้ดีเลยนะครับแต่ว่าเมื่อไปดูคนอื่นๆอะไรแบบเนี้ยในตำแหน่งปีกอะไรริดเนลสันถามว่าดีไหมดีนะครับแต่ว่ามันยัง มันยังแทนบูกโยซาก้าไม่ได้จริงๆยังจังอ่ะนะครับแต่ว่าก็ยังผมก็อยากให้สโมสรให้โอกาสอย่างสม่ำเสมอนะผมเชื่อว่าไอ้ตัวนี้ดีนะครับเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปก็แล้วกันส่วนตัวที่แบบมาแล้วแบบน่าจะเชื่อว่ามีผลงานที่ดีได้เลยอย่างจูเลียนบลันต์เนี่ยก็น่าสนใจนะครับปัจจุบันอายุ 27 ปีนะครับก็นอกจากอาร์เซนอลที่สนใจแล้วนะครับก็ยังมีนิวคาสเซิลก็สนใจในตัวของ นักเตะรายนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าตัวเนี่ยไม่แพงนะว่ากันว่าไม่ได้สูงมากเพราะว่าอายุนักเตะเนี่ยก็ 27 แล้วนั่นเองนะครับอ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับแนวรุกที่จะมาเสริมอาร์เซนอลนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าที่อย่างที่บอกไปนะมีข่าวอยู่แล้วยังไม่ได้หายไปนะไม่ว่าจะเป็นอีวานโตนี่อะไรพวกนี้ ดีว่าไปแล้วนะแล้วอย่างปีกเปิกอะไรก็มีมาเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนอยากได้ใครก็ลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยนะครับหรือว่าคนอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับหรืออาจจะตกหล่นไปมีข่าวหรือว่ามีอะไรนู่นนั่นนี่ก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแชร์กันหน่อยนะครับแบ่งปันกันหน่อยนะครับร่วมทำคอนเทนต์ไปร่วมกัน นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube และ TikTok วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ